กราบสวัสดีครับทุกท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bungyod Channel นะฮะวันนี้เราก็มาเปลี่ยนอารมณ์แบบว่าย้ายค่ายดูบ้างนะช่วงนี้ก็จะเล่นแบบหลายๆค่ายนะฮะนะกับทุน 20,000 บาทนะเดี๋ยวดูว่าค่ายใหม่ๆที่เรามาเล่นวันนี้ กับทุน 20,000 เนี่ย จะเป็นยังไงนะเราเริ่มต้นกัน ไปแบบเบาๆก่อนเนาะ bet 100นะฮะ ก็ลองเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้างนะฮะเปลี่ยนอารมณ์ดูบ้างเนาะก็เล่นแต่ค่าย PG นะฮะที่ผ่านมา อันนี้ก็อยากจะลองแบบค่ายใหม่ๆดูบ้างเนาะ มาดูกันนะฮะ กับ bet 100นะ ช่วงนี้ใครที่ทักมาแล้วบางตอบช้าก็ต้องขอโทษตรงนี้ด้วยนะฮะบางทีนอนไม่เป็นเวลานะเมาบ้างแฮงบ้างอะไรบ้างเล่นดึกบ้างก็ว่ากันไปนะฮะแต่ตอบแน่นอนทุกคนไม่ต้องกลัวนะฮะทักกันเข้ามาได้ส่วนใครอยากเข้ากลุ่มอยากเข้าอะไรเดี๋ยวขึ้นไลน์ไว้ให้นะฮะส่วนใครที่หาที่เล่นนะ เดี๋ยวแนะนำให้ นะฮะหรือพวกในกลุ่มเนี่ยคนที่สมาชิกที่อยู่ในกลุ่มของบางเนี่ยเขาก็ มีบอกว่าเล่นตรงนั้นดีตรงนี้ดีอะไรเงี้ยก็ลองไปพูดคุยกันดูนะฮะ ประมาณนี้นะ ไปตอนนี้ก็ ยังขาดทุนอยู่ 1,000 กว่าบาท ไม่รู้ว่า มันจะเป็นยังไงนะกับไดโนเสาร์เนี่ยเพิ่งจะเคยเล่นเหมือนกันนะฮะ ค่ายอื่นๆส่วนมากก็จะเล่นแต่พวกค่าย PG อะไรอย่างเดียวเนาะ ลองดูเผื่อวันนี้จะเป็นวันของเราบ้างนะฮะ ไป กับเบส100นะฮะ หมุนหมุนมาเนี่ยว่าวมาตลอดเลย 20,000 นี่จะเป็นยังไงปรับหน่อยดีกว่านะฮะ auto spin ไป50รอบนะฮะกับ bet 200อันนี้ยังตามทุนอยู่มา160จัดไป เป็นยังไงฮะ ตอนนี้ก็บางก็กำลังแบบ ตะเวนเล่นแบบหลายๆเกมหลายๆอะไรเงี้ยนะฮะเผื่อเจออะไรดีๆก็จะได้เอามาบอกกันนะฮะ แต่ก็ทุกอย่างไม่มีอะไรที่แบบ 100% นะไม่มีใครรู้เลย 100% ก็อยู่ที่ช่วงเวลาอยู่ที่อะไรหลายๆอย่างนะฮะก็เล่นกันให้ดูนะฮะใครที่เข้ามาดูก็คิดว่ามาดูแบบแก้เหงาสนุกสนานก็ได้นะฮะ ใครที่ไม่เล่นก็ดีอยู่แล้วนะฮะมารับมาเท่าไหร่ฮะรอบนี้ 2,240 นะฮะยังดีฮะ ลุยกันไปตามทุนอีกนิดหน่อยนะฮะ ค่อยๆเล่นฮะมันเพิ่งเริ่มนะฮะมันเพิ่งเริ่ม เรา ยังไงอ่ะมันบอกไม่ถูกอ่ะ มัน บางทีมันเล่นเกมแบบจำเจเกมเดิมๆมันก็เนาะอย่างว่าแต่เราเล่นหาเงินนะบางทีก็อยากจะได้อะไรแบบหลากหลายบ้างบางทีก็ไปดูพักพวกดูคนอื่นที่เขาเล่นเขาก็เล่นได้แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะลองฮะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะลองมา big win อีกแล้ว 3,460 นะเป็นไงเอ้ยอีกนิดเดียวจะถึงทุนแล้วนะ กับ bet 200ค่อยบี้กันไป มาฮะ เงียบ เงียบโอ้โหไม่ไหวนะว่าวอย่างนี้แย่นะฮะ เบส200ว่ามา480ก็เก็บ อย่าว่าวบ่อยฮะ เดี๋ยวช้ำฮะเดี๋ยวช้ำ <laughs> มา
ไปกันเลยสิวะ
โอ้ย ยังไงฮะ เอาดีไหมเอาดีไหม ไปลองดู ปกติเราไม่ค่อยซื้อนะแทบจะไม่ซื้อเลยดีกว่าบาง free spin นะเราลองดูนะเพราะก็เพิ่งมาเล่นเหมือนกันนะฮะ ลองดูกับ free spin นะซื้อไป10,000นะดูดิผลตอบแทนแม่งจะดีไหมจะเป็นยังไงไม่ลองไม่รู้อะนะเรามันก็สายลุยอยู่แล้วอะใช่ถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ไป ขอเลยเหอะ โอ้เอา10,000เป็นแรกอะเท่าไหร่นี่เราไม่รู้นี่โอ้ต้องใจถึงนะ โอ้ไม่ใช่ถูกๆนะซื้อ10,000เนี่ย แม่งเหลือ 8,000 เลยโอ้โหหมุนมากี่รอบแล้วเนี่ยแม่งไม่มีเลยอ่ะเฮ้ยมันใช่เหรอ มันต้องมีอะไรเข้ามั้งแล้วแหละแม่งเกินไปอ่ะอย่างเงี้ยแม่งกินเกินอ่ะโอ้โหยัดเข้ เกินไป ซื้อ10,000ได้คือมันเท่าไหร่เนี่ย โอ้ยอย่างนี้ไม่ไหวนะโอ้โหสุดจัดได้มา8 บาทไอ้คกเอ้ย เสียไปฟรีเลย10,000กูคิดบิดคิดถูกวะเนี่ยที่กูกลับมาเล่นแบบค่ายที่เราไม่เคยเล่นเนี่ยโอ้โห ไป เผื่อมันจะเป็นช่วงวินาทีของเราบ้าง เกมยังไม่จบอะเราสรุปไม่ได้ใน ผู้ปลอบใจตัวเองหรือเปล่า <laughs> ไป มาค่อยๆปั้นขึ้นมาโอ้โหซื้อ free spin ไป10,000แม่งไม่มีตอบแทนกลับมาแม่งมีกลับมา8 บาทมึงบ้าไหมเนี่ย โอ้ยเกินไป มึงกินกันขนาดนี้เหรอ นี่แหละฮะเกมถึงบทที่มันจะดูดนี่มันดูดแป๊บเดียวนะตังเราเนี่ยทำเล่นไป นะเผลอไม่ได้นะ ลองดู โอ้โหเป็นยังไงวะนี่ อาการแม่งไม่ค่อยจะดีเลยจะรอดไหมโอ้โหนี่มึงไม่ให้กูกินอะไรบ้างเลยเหรอวะเฮ้ย บ้าไปแล้ว โอ้ยมา1,100เอายังดีมา300ก็เอามา เก็บมาค่อยๆปั้น มา700ก็เก็บโอ้ยทุน20,000นะเหลือ6,000กว่าบาทโทษถังกระมังหม้อ นี่นะฮะ เล่นต้องให้มีวิธีต้องให้ มันแบบยังไง โอกาสเสียมันมีนะบอกเลยนะ ใครว่าทุนเยอะแม่งเล่นไม่เสียเนี่ยก็ดูเอานะแต่วันนี้ก็ลองเปลี่ยนแบบค่ายดูอะไรเงี้ยเผื่อมันจะมีอะไรดีบ้างแต่กูดูท่าแล้วมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วขยับหน่อยเรามันเลือดนักสู้ขยับไปมาเบส300เลยหมดเลิกแค่นั้นเองฮะ แต่อย่าหมดดีกว่า <laughs> อ่ะมาดูกัน นะฮะ ไม่มีอะไร 100% นะบังพูดตลอดไม่มีอะไร 100% หรอก นี่แหละ เวลาได้แล้วถึงอยากให้เลิกอยากให้เลิกไงเวลาตามยากนะแต่ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะยังไงฮะไปไม่มีอะไรให้กลัวแล้วไป เมท300ยาวๆขยี้ไป มานะฮะ ไปแล้วบูแล้วตอนนี้ก็อารมณ์ชักขึ้นแล้วฮะอารมณ์ชักขึ้นนะติดลบ 20,000เหลือ 2,000 กว่าบาทจะรอดไหมนะเอาให้ชนแผงไปเลย นะหมดก็คือหมดการเล่นมีได้มีเสียนะต้องทำใจ นะเราจะมาบอกได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวเป็นไปไม่ได้นะโหแม่งดูแล้วไม่ใช่วันของเราจริงๆวันนี้นะ ไม่ใช่วันของเราจริงๆวันนี้นะฮะเหลือ200สุดท้ายไป เพียงปาฏิหาริย์ไหม
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
ไม่มีนะโอเควันนี้ก็เสีย 20,000 นะการเล่นไม่ได้ไปเสียอย่าไปซีเรียสมากนะฮะใครที่จะคุยกับบางก็ทักเข้ามาได้เลยนะฮะวันนี้สวัสดี